วันนี้ มะนาวก็จะทาน ข้าวเหนียวน้ำตกหมู มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ มาทานข้าวเหนียวกับน้ำตกหมู นะคะ อย่าคิดว่าทำเองนะ <laughs> ทำไม่เป็น <laughs> เป็นคนที่ทำกับข้าวไม่เป็นค่ะ ไม่เป็น ทุกวันก็ฝากท้องกับแม่ค้า เป็นปกติของมะนาวล่ะค่ะ <laughs> เล็กๆไม่ค่ะ ใหญ่ๆทำ <laughs> เรื่องอาหาร ไม่มีฝีมือเลยค่ะ ทำเองก็ทานไม่ได้ มันไม่อร่อย <laughs> นี้ก็จะเป็นใบ อืม เดี๋ยวนะคะคุณสมบัติจะให้ดู เดี๋ยวนะ <laughs> พูดผิดพูดผิด นี่นะคะ อ่า เพื่อนๆรู้จักผักชนิดนี้ไหม มันชื่อ วอเต้อเครส ค่ะ มันชื่อ วอเต้อเครส หามันมีอะไรด้วยขาวๆดิ นี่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  มันมีอะไรนี่ เพลี้ยเหรอ เขาล้างไม่สะอาดเหรอ อันนี้เป็นผัก วอเตอร์เครส นะคะ มันเป็นผักชนิดหนึ่งที่ มีคุณสมบัติ ต้านมะเร็งค่ะ ต้านนะคะ ไม่ใช่รักษา เวลาที่คนที่เขาเป็นมะเร็ง เขาจะใช้ตัวนี้มาปั่น ทานน้ำอะค่ะ หรือจะทานสดๆก็ได้ค่ะ แบบนี้แหละค่ะ เอามาทานกับน้ำตกอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะมีสารตัวหนึ่งที่ไปต้านมะเร็ง ไม่ให้เซลล์มะเร็ง เอ่อ เจริญเติบโตได้อะค่ะ นะคะ สำหรับพืชชนิดนี้ปลูกง่ายนะคะ เพียงแต่เอา เอาก้านที่เราทานเหลือๆนี่แหละค่ะ ไปเสียบไว้ในที่ชื้นๆ ไม่กี่วันเธอก็จะติดออกรากค่ะ แล้วก็เติบโตเร็วค่ะ ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากค่ะ พืชชนิดนี้ ก็มีคุณสมบัติที่ดีมากนะคะ ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับ มะนาวหวาน ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ